แปลไทยโดยเพจ fina มังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ ที่ของเธอคือหมูส่วนจี พวกเรามีแม่คนเดียวกัน อะไรคุณว่าไงนะคะ เราคิดว่า นี่เขาแค่เป็นห่วงน้องสาวของตัวเองเหรอเนี่ย เราเข้าใจผิดมาตั้งนาน โอ้ยหน้าแตกใช่ไหม แต่ทำไมถึงถูกเรียกว่าคุณซวนจีล่ะคะ เธอตั้งชื่อนั้นด้วยตัวเอง เธอไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองคือลูกคนที่สามของตระกูลโม เอาละฉันอธิบายไปหมดแล้ว เอายังไงต่อดีล่ะ เราอย่ากลับไปรบกวนพวกเขาเลยนะ เดินกลับบ้านกับฉันดีไหม ตอนนี้ก็ต้องอารมณ์ไม่ดีอยู่แน่ๆ งั้นฉันจะอยู่เป็นเพื่อนคุณเอง ได้ค่ะ ไปกันเถอะ พี่เจี้ยนหมิงคุณกลับมาจากต่างประเทศแล้วเหรอ ไม่เจอกันนานเลย คุณสวยขึ้นอีกแล้วนะคะ ดูมีออร่ามากเลยล่ะ เธอนี่ปากหวานจริงๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมท่านประธานถึงชอบ พี่เจี้ยนหมิงคือคุณพูดอะไรกันเนี่ย ฉันไม่ได้พูดเกินไปสักหน่อย ถึงประธานหมูจะยกเลิกสัญญากับฉันแล้ว เขาก็ยังขอให้ฉันเป็นเพื่อน และคอยช่วยเหลือเธออยู่ ถึงเขาจะเป็นคนที่ดูเย็นชา แต่ใส่ใจเธอมากเลยนะ หมอซีจือใส่ใจเรา เธอไม่จำเป็นต้องอยู่ในงานแข่งขันวันนั้นก็ได้ นางแบบทั้งหมดจะเดินร่วมกัน และผู้คนโหวตทางอินเทอร์เน็ต จากนั้นก็จะทำการประกาศผล แล้วรอบนี้คุณชวนสี่จะเป็นกรรมการอีกไหมคะ เราไม่กล้าเจอหน้าเธอเลยหลังจากที่เรื่องเมื่อคืนนี้ ใช่แล้ว แต่เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ ส่วนเจี๋ยชอบคนที่มีพรสวรรค์ และเธอจะตัดสินอย่างยุติธรรม ท่าทีของเธอที่มีต่อเราเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย เราไม่รู้จะทำตัวยังไงเลย ฉันจะไปหาซวนจี เธอจะไปด้วยไหม ฉันขอผ่านแล้วกันค่ะ ฉันไม่รู้เธอชอบฉันหรือเปล่า ซวนจีไม่ใช่คนที่ไม่มีเหตุผลหรอกนะ หากเขาเข้าใจเธอมากขึ้นกว่านี้ เรื่องเข้าใจผิดทั้งหมดก็จะรับการแก้ไขไปเองนั่นแหละ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเธอได้ที่หนึ่งรับรองว่าเขาจะต้องรับเธอเป็นลูกศิษย์แน่ๆ จริงด้วยค่ะ คุณพูดถูก งั้นไปกันเถอะ คุณเจี้ยนท่านประธานเรียกหาคุณครับ เธอไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันตามไป ไม่เอาค่ะ ฉันไปคนเดียวแล้ว ฉันรู้สึกกระอักกระอ่วน หืม เข้ามาสิคะ เธอมาที่นี่ได้ยังไง เธอมีคำถามเกี่ยวกับการประกวดการออกแบบงั้นเหรอ เปล่าค่ะ ฉันมาที่นี่เพื่อขอโทษคุณ โอ้ เธอหมายถึงเรื่องเมื่อคืนเหรอ พี่ชายของฉันน่ะชอบทำแบบนี้แหละ ฉันชินแล้ว เรายังไม่ชินที่พวกเขาเรียกกันแบบนี้เลย ฉันได้ยินจากประธานหมูว่าเขาบังคับให้คุณกลับมา <laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นทั้งหมดหรอกนะ ทีแรกอ่ะอาจือบอกฉันว่าเขาพบเด็กสาวที่มีพรสวรรค์ให้ฉันฝึกสอน เด็กสาวคนนั้นก็คือเธอ ที่จริงฉันไม่อยากจะมา แต่เขาพูดว่าจะเปิดเผยตัวตนของฉันต่อสาธารณชนหากฉันไม่มา ฉันถามไปว่าพี่ชายที่ไหนทำตัวน่าอายแบบเนี้ย นี่เขาแอบทำเรื่องต่างๆเพื่อเราหลายเรื่องเลยนะเนี่ย หมอซีจือคุณทำเพื่อฉันขนาดนี้ แต่ดูที่ฉันตอบแทนคุณสิ คุณซวนจีจริงๆแล้ว หมอซีจือเป็นห่วงคุณมากนะคะ ทำไมเธอพูดแบบนั้นล่ะ เมื่อคืนก็ออกไปทันที เพราะเขาอารมณ์ไม่ดี ฉันว่าคุณควรจะได้รู้เหตุผล พวกคุณสองคนเป็นครอบครัวเดียวกัน ถ้าคุณมีเรื่องไม่สบายใจอะไรก็ควรจะพูดกับเขาตรงๆนะคะ ทำไมเธอถึงบอกให้ฉันรู้ล่ะ ทีแรกฉันแค่ต้องการจะบอกขอโทษคุณ แต่ฉันไม่ต้องการเห็นหมูซีจือไม่มีความสุขมากกว่านี้นะคะ เธอ ฉันไปก่อนนะคะ ออฟฟิศของประธาน แฟชั่นโชว์ครั้งนี้สำคัญมาก เธอตั้งใจทำมันให้ดีล่ะ ประธานโหม ฉันขอต่อสัญญาได้ไหมคะ เธอพูดเองว่าจะเซ็นแค่สิบปีไม่ใช่เหรอ แน่นอนค่ะ ฉันไม่ลืมว่าคุณให้อิสระฉันหลังจากหมดสัญญา ยังไงก็ตามฉันชอบความมุ่งมั่นและความใจดีของเธอ ฉันอยากจะเป็นนางแบบส่วนตัวเพื่อตอบแทนเธอค่ะ เธอเหรอ พี่เจนมิ่ง คุณเป็นนางแบบอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะคะ คุณจะมาทำงานให้คนหน้าใหม่ที่ไม่มีชื่อเสียงฉันได้ยังไง เธอไม่ต้องคิดมากหรอก ฉันทำแบบนี้เพราะอยากทำจริงๆ แต่ว่าเธออยากให้ฉันร่วมทีมด้วยไหมล่ะ พี่เจียนมิ่งขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฉันไปคุยกับแผนกกฎหมายก่อนนะ ไว้เจอกันจ้ะ พี่เจียนมิ่งเดี๋ยวฉันไปด้วย หยุดเลย เออลืมไปเลยว่าอยู่ในห้องของราชาปีศาจ <laughs> ฉันไปก่อนนะจ๊ะ ยิ้มทำไมเนี่ย มานี่เลย <laughs> นี่เธอไปนั่งนินทาฉันกับซวนจีมาเหรอ จะบอกด้วยตัวเองสักหน่อย เวลาเธออายแล้วน่ารักจริงๆเลยนะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทำให้ฉันนะคะ เธอจะขอบคุณฉันยังไงดีล่ะ มาคิดดูแล้วมันหลายเรื่องเหมือนกันนะ งั้นฉันจูบคุณเป็นการตอบแทนโอเคไหมคะ ครั้งเดียวไม่พอหรอก งั้นสองครั้งเลย อืมอืมหนึ่ง แบบนี้มันดีจัง ดีมากอีกทีสิ ฉันมั่นใจว่าวันหนึ่งหัวใจของคุณจะเต็มไปด้วยฉัน อืมอืม